สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊เกียว สตอรี่นะคะ วันนี้เจ๊จะพามาแกะ นี่ค่ะ แกะกล่ององุ่นกันนะคะ แกะดูพร้อมกันเลย พอดีเพื่อนลูกชายส่งมาให้จากเกาหลีนะคะ ดูนะคะเขาห่อหุ้มมาดีมากๆเลย ดูที่กล่องนะคะ กล่องสวยด้วย แล้วเขาก็จะมีเรียกว่าฟองน้ำเนาะ จะเรียกว่าฟองน้ำแล้วกัน เขาจะรองมาอย่างดีเลยนะคะ กันกระแทก ทำดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ สวยด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันค่ะ แกะดูข้างใน
ได้แล้วนั่นน่ะ
ดูข้างใน จะยกพวงออกมา
ต้องแก่มากนะครับ โอเคยัง
อืม โอเค องุ่นกล่องนี้ก็ราคาไม่เบาเลยนะคะ ส่งมาจากเกาหลีคิดเป็นเงินไทยก็ สองพัน บาทค่ะ แต่ก็อร่อยมากๆนะคะ ไร้เม็ดด้วยนะคะทุกคน หวานไม่มีความเปรี้ยวเลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจ คลิปนี้เจ๊ก็ไม่ได้ทำอาหารนะคะ มารีวิว แกะกล่ององุ่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ